Ladies and gentlemen, up next we have three five-minute rounds of flyweight M M A.
สามยกห้านาทีฟลายเวท
And when the action begins, your referee in charge, Mister Olivier Coste.
เอ็มเอ็มเอ มิสเตอร์โอริคอร์ครับรับหน้าที่กติกา เอ็ม เอ็ม เอ
Introducing first, fighting out of the blue corner, training out of Team Phoenix, holding an M M A record of seventeen wins and five losses, with an outstanding fourteen finishes.
ชนะสิบเจ็ดแพ้ห้า
Representing
จากอาร์เจนตินาครับ
Argentina,
เมาโร
Mauro Dinamita
มาสโตรลินี
Mastro Morini. And introducing his opponent, fighting out of the red corner, training out of Soma Fight Club, holding an M M A record of sixteen wins and six losses, with an incredible twelve finishes.
ชนะสิบหกแพ้หก ปิดเกมได้สิบสองครั้ง
Representing the Philippines, Lito
ลิโดอันเดอร์เคตอาดิวัง
Underkid Adiwang.
หาจังหวะกันอยู่ครับ โตเตะล่างก่อน เอาครับลิต้า ลิโต้ลิโต้
เยี่ยมเองเร็วอ่ะ
โตเป็นวูซูครับโอ้โห ครับต่อยลำตัวครับเมาโลจะพยายามเทคดาว ครับเกี่ยวขา เข่าไปทีนึง
เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรไม่รู้เมื่อกี้ ลูกเล่นนะ
โต้ดูพละกำลังจะเบากว่านะเพราะว่าเหมือนปีนรุ่นขึ้นมาชก ฟลายเวทปกติเขาชกอยู่สตรอเวท พละกำลังน่าจะเอาโดนเกี่ยวขาแหมไม่โดนไม่เทคดาว เมาโลใช้ลำตัว ไหลกระแทกไหลกระแทกไปอีกทีนึงตีเข่า ย่อลงมาเรื่อยๆ กันเข่าอยู่ลิโต้กันเข่า ล้วงเข่าโดนเข่าไปทิ้ง ตีเข่าไป พยายามจะเกี่ยวขาครับเมาโลมาสโตรินี่
เคยรัดว่ะ
เข้าไป ตีเข่าไปครับ ถ้าเกมยาวนี่ดูลิโต้แล้วน่าอ้าวโดน พยายามลิโต้เกี่ยวขาไปแต่ว่าหลุดออกมาได้ สู้กันกลางเวทีใหม่ เอาครับโดนสวน ตีเข่าไปที่ค้างแม่ ลิโต้ยังทนอาวุธอยู่ ขวา โอ้ย เมาโลก็ได้ลูกได้หมัดเหมือนกันครับ หาจังหวะกันอยู่
ไม่เลย เอ้ยมากี่นาที
โอ้แม่ โอ้ย โดนตำตัวครับเมาโลโดนลิโต้ตัดลำตัว ยังทนได้อยู่
เมื่อกี้ยก เหนื่อยเหมือนกันนะ มันดึงลูกหลักใจ
โอ้โต้รอดักอัปเปอร์คัตนะ เอาครับโดน โตโดน โดนจับครับตีเข่า เมาโลก็ตีวนออกมาก่อน
ขัดใจแล้วนั่นเองอ่ะ
ตั้งหลักก่อนหมุนโอ้ยหมุนมาแล้วเตะขวา หมุนมาแล้วเตะซ้ายโดนลำตัวไปลิโต้คัดหลบมาได้เมาโลโอ้โห ลิโต้เน้นตัดลำตัวแล้วครับ เมาโลยัง ไม่ตั้งการด้วย ลิโต้ไม่ตั้งการด้วยครับ เมาโลวนหมุนหมุนหลอกรอบรอบเวทีไป โตไม่ออกอาวุธก่อนนะลิโต้รอเมาโลออกอาวุธก่อนเอาโดนเตะเอียงไป ไปครับแม่ ตัวยิ้มครับเดี๋ยวจะบุกบ้างเอาเตะครับโอ้ ทั้งคู่ครับสายปิดเกมทั้งคู่ ในยกแรกนี่น่าจะ จบ เหลืออีกสามสิบวินาที
Thirty seconds left in the first round.
แหมลิโต้เล่นตัดลำตัวครับ โอ้ยโอ้หมัดซ้ายครับ เรียบร้อยนะครับ ดูยังไงยังไงครับโอ้กรรมการยุติเลยครับ โดนหมัดซ้ายลิโต้อดิวังครับ อาวุธเฉียวไปเฉียวมาครับพอได้จังหวะเข้าทีเดียวร่วงเลยครับ จบยกแรกอีกคู่นะครับ
Ladies and gentlemen, your referee, Mister Olivier Coste, has called a stop to this contest after four minutes and fifty-two seconds in the very first round.
สี่นาทีห้าสิบสามวินาทีครับ จะหมดยกหนึ่งอยู่แล้ว
Knockout!
ลิโตอาดิวังครับ
Lito
One, what a shot! What an incredible knockout.
ถือว่าเป็นหมัดที่สวยงาม
You knew what you were looking for.
มากในการน็อกเอาท์ครั้งนี้
You were looking for that one touch. You found it. Talk to us a little bit about how you found that incredible knockout.
Oh, it's just, I know I, I had it in me. I know I have power in my hands, and the thing is, I need just put my hands up
ใช้พลัง มันดึง รับมือของเขาในการที่น็อกเอาท์
and I'm very motivated and focused. I really need this fight. I really need this win. So that's it. I came here and just show it, and I, I'm happy I did it.
Making the Philippines proud here tonight
ทำให้ คนฟิลิปปินส์ภูมิใจครับ
with a big win. My man. Now, I know you're really confident going into this one. You got a lot on the line. You got a baby coming with your wife, Bella. Talk to us a little bit about the hunger, the desire, and also putting flyweights on notice with that knockout just now.
ลอง บอกกับ ความ หิวกระหาย
So yeah,
ในการที่จะมาชกในรุ่นฟลายเวท
I'm very, very motivated for this fight. Uh, I want to thank my Soma family, my team. They're not just my team, they're my family.
ก็
They put me, they beat me up in training just to prepare for this fight.
โจชัวพาซิโอเป็น แชมป์รุ่นสตรอเวทอยู่ ครับ โตที่หวังก็เลยอาจจะต้องหนีเพื่อนนะ
Came here to show.
ไม่อยากเจอชาติเดียวกันต้องขึ้นมารุ่นฟลายเวท ซึ่ง ตอนนี
Filipino fans and all their fans around the world.
้ เป็นยูยาวากามัตสึครับ
I hope I did it tonight, and this win, this
เป็นแชมป์โลกอยู่ ซึ่งจะมีศึกที่ หนึ่งเจ็ด สามที่ญี่ปุ่น
is for you guys who motivate me. All of you motivate me to come and to show, prepare, and yeah, get this win.
Ladies and gentlemen, please put your hands together for the Philippines' own Lito Adiwang!
โชคอดิวัง จบยกแรกอีกแล้วครับ แต่ยังไม่มีใครได้โบนัส พ่อใหญ่เรียกแล้วครับพ่อใหญ่เรียกแล้ว